ครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่กับผมในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ Prontera ครับเซิร์ฟเวอร์เป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิก 5.0 รองรับทุกระบบเลยทั้ง PC Android และ iOS ครับ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะ โอเค ก็ไม่ได้เล่น Munak Bongun นานละนะ ไม่ได้ทำคลิป Munak Bongun นานละ ก็เดี๋ยว ลุยกันวันนี้ เอาสักแบบ 50% 60% นะ เอาให้มันเกินแบบ 10M ไปกำไรก็เดี๋ยวหยุดเลย เพราะว่าเล่นนานค่อนข้างเสีย ตอนนี้สถิติก็เฮ้ยสลับกันอยู่นะ เหลือบอลกันพอดีโหใจผมอยากใส่บอลกันด้วยพอดีเลย จัดไปก่อนเลยโหจะสี่ไม้มันจะได้กี่สักกี่เปิดวะเนี่ย ถ้าเสียเนี่ย ถ้าเสียตั้งแต่ไม้แรกนี่จะได้สักกี่เปิดวะเนี่ย จริงๆอยากจะใส่ทีละ2ไม้3ไม้นะ เปิดแรกมาก็4เลย เดี๋ยวถ้าเสียค่อยๆเล่นแล้วกันแล้วเดี๋ยวถ้าได้ค่อยว่ากัน <laughs> บอลกันโลก ขอโซก่อนได้ไหมโดนสวนเรียบร้อย ปิ เอ้าชนะเฉย โอ้ผมคิดว่า Munak ได้นะ ส่วนใหญ่คนโซหลังมักจะได้ตังค์นะ โอเคเปิดหัวสวยๆครับผม4ไม้เดี๋ยว ไปไหนกันต่อดีเราไป Munak ต่อเลยแต่ว่าจะไม่เล่น4ไม้นะเอาแค่มันพอดีพอดีก่อน เพราะว่าเวลาใส่หลายๆไม้เนี่ยชอบโดนกินไม่รู้เป็นอะไร เรารอดู2ไม้ก่อน ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่เพราะว่าสถิติแต่สถิติมันยังสลับอยู่นะ ยังมาแบบบอลกัน Munak บอลกัน Munak อะไรอย่างเงี้ย เอาสัก3ไม้ก็ได้ปะเดี๋ยวหาคนมาปิดอีกสัก2ถ้าใส่5ไม้โดนกินแน่นอนผมว่า รอบล่าสุดนี่เมื่อวันก่อนเนี่ยมีคนแตก 50% ด้วยนะ ประมาณ 700M นี่มีคนบอกปิดแดงเลยผมบอกไม่เอาใส่5ไม้ชอบโดนกิน <laughs> น้อยครั้งนะที่ใส่5ไม้และได้อ่ะใครเป็นมั่งอ่ะหรือว่าใครหรือว่าไม่เกี่ยวอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่สำหรับผมเนี่ยเวลาใส่5ไม้โดนกินตลอดเลย นี่ไงมีคนมาปิดให้ละ เวลาใส่5ไม้แล้วแบบเหมือนมันไม่ค่อยกระจายอ่ะชื่อมันไม่ค่อยกระจายอ่ะ มันชอบออกให้ผู้คนแบบช่วยกันใส่คนละไม้2ไม้อะไรอย่างเงี้ยสังเกตดูนะไม่รู้เป็นไร แต่ก็มี5ไม้ได้ก็เคยอยู่แต่น้อยครั้งไงเลยไม่อยากใส่5ไม้ เอาสักนี่ไง3ไม้ก็พอใช่ปะล่ะโดนสวนดีกูว่าเฮ้ยสวนเปล่าสวนจริง อ้าว Munak ยังชนะว่ะ เฮ้ย ปิดคลิปได้เลยนะเนี่ยกำไร 13M อ่ะเฮ้ย แล้วปิดคลิปได้เลยนะ โอเคงั้นเดี๋ยวลองแวะ เล่นอย่างอื่นบ้างดีกว่านะค่าเวลาเพราะว่าเดี๋ยวผมว่าถ้าใส่อีกเนี่ยโดนแน่ๆเลย มันจะมีช่วงที่แบบว่าปล่อยให้เราได้ช่วงปล่อยให้เราเสียอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วถ้าใคร เน้นแบบ กำไร 10-20M ผมว่าถ้ามันถึงเป้าแล้วก็ควรจะหยุดเลยนะ เพราะว่าเวลาเล่นนานๆมันจะเสียซึมมันจะทำให้เราแบบว่าโดนค่าน้ำไปเรื่อยๆ สังเกตดูถ้า แจ็คพอตมันเท่าไหร่เนี่ยคือค่าเท่านี่โดนค่าน้ำไปแล้ว แจ็คพอต 1000M นี่โดนค่าน้ำไปแล้ว 5,000 5,000M เยอะนะ นี่บอลกัน เฮ้ยมันจะออกสลับอยู่นะ พูดถึงถ้าเมื่อกี้ผมไม่ถอยนี่ได้เลย คือผมอยากให้มันแบบ ได้กำไรสักคลิปนึงอ่ะมีทุนมา20นะได้สักแบบ 35M อะไรอย่างเงี้ย แบบไวๆเลยเอ้ยมาอีกแล้วอ้าว 35M เอ้า อุ้ยกำไร 15M แต่คลิปวิดีโอมันจะสั้นเกินไปเดี๋ยว3เปิดใช่ไหม งั้นเอางี้เดี๋ยวผมจะ เล่นฝั่งนี้อีกทีนึง ดูว่าได้น้อยหรือได้เยอะกำไรดีไหม อีก7เดี๋ยวผมมูนักไปเลยแต่จริงๆอ่ะผมว่าใจผมอยากใส่บอลกันนะ จากสถิติมันแบบ เบิ้ลคนละ2อะนะแต่ว่ามันเหลือมูนักก็เราก็เล่นตัวเหลือไป บางทีก็อาจจะเหลือตัวถูกไว้ให้ก็ได้อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ากำไรเกือบ 20M หรือว่าจะกำไร 12M แต่คือคลิปวิดีโอนี้กำไรแน่นอนแล้ว มากันแบบไวๆไปกันแบบไวๆเลยนะสำหรับใครที่อยากมาลองดูได้ครับผมคิดว่าแบบ 2-3 เปิดได้ก็หนีเลย สำหรับใครที่ พกทุนมาแล้วได้นิดๆหน่อยๆผมว่าไปเลยดีกว่าอย่าอยู่นาน แบบเนี้ย มีลูกสวนหรือเปล่ามูนัก โอ้โห โอ้โหโดน2ทีด้วย ปิดคลิปไม่สวยเลยอ่ะ เมื่อกี้โอ้โหปิดคลิปไม่สวยเลยอ่ะโดนคืนไป 3M เลยอ่ะ6ไม้7เลยเหรอ7ไม้เลยอ่ะโอ้ตายละ เอาไงดีเรา ต้องให้บอก <laughs> หยุดดีไหม ไปอีก2ไม้กำไร9พอ ปิดคลิปไม่สวยเลยเมื่อกี้นี้โอ้โหถ้าได้อีก ถ้าได้บอล500,000นี่คือหล่อเลยนะแต่ผมบอกแล้วว่าเมื่อกี้ผมอยากใส่บอลกันแต่มันเต็มไงเขาเหลือตัวผิดไว้ให้ ไป กำไรน้อยก็ยังกำไรอยู่ อ่ะผมยอมได้กำไรน้อย ถ้าตอนนี้มูนักแพ้พอเลย พักเลยเอ้าเฮ้ยมันติดมือนะเอ้าเราก็ได้เปรียบดิ เฮ้ย โอ้โหเกือบโดนโซทีที่2โอเคอย่างนี้ได้อยู่จาก35เหลือ33 800,000หายไปแค่1.2 ล้านจาก 35M โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอ Munak Bongun นะครับผมนะก็ได้กำไรมีทุนมา 20M นะได้กำไรมา 13M 800,000ถือว่าเยอะอยู่ ฝากกดถูกใจครับกดติดตามไปด้วยแล้วกันครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม